เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะวาจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในการทำโปรเจกต์วิชาครัวไทยนะคะของวาเอง เออ เฮ้ยก็จะมีความวุ่นวายประมาณหนึ่งนะคะ เอาละเราไปเริ่มกันดีกว่า วู้ฮู้
ผลที่เรียนครัวแล้วได้กล้าม <laughs> ก็สภาพนี้แหละทุกคน
มึงอยู่แก๊งนู้นเหรอ มึงทำอะไร กุ้งทอดอ่ะ
มันก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่
เหนื่อยมากนะ โปรเจคโปรใจ กับคำว่าโปรเจคโปรใจ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่า รีบนะคะ เอามาทำอะไรน่ะ
ฮะ
ขโมยมะกรูดอย่างนั้นเหรอ
มาช่วยมาช่วย
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ
มันเยอะไปครับ มันล้นแล้ว
<laughs> ก็มีความวุ่นวายประมาณหนึ่ง <laughs> น่าเคร่งเครียดเชียว ทำอะไรกันอะ
หึ
ทำอะไรกันอะ
เอ่อเดี๋ยวจะทำทำทำซอย
แม่พิซซ่า
ซอย ซอยจุครับ ซอยจุครับ
พิซซ่านะคะพิซซ่า
ลูกอะกินกินลูกอะครับ
<laughs>
อะไรจ๊ะขายคอนเทนต์คนใจอีกแล้ว
ใช่แล้ว ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเช็ดแว่นตาอยู่ค่ะ
ครัวไทยแหละ อืม <laughs> ไปจะ survey รอบห้อง <laughs> เอาไปไหนอะเอาไปไหนอะ ทำอะไรกันน่ะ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  ฝั่งนี้พ่อ <laughs> คุณ survey รอบห้องอะวันเนี้ย สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
ซอยมะม่วงอยู่เพื่อน
เฮียเยอะมาก ใส่น้ำปลาอร่อยเลย survey รอบห้องวันนี้ survey รอบห้อง เหนื่อยไหม <laughs> ทุกคนคือสภาพเหนื่อยมาก ไม่ไหวมาก
ไม่เป็นไรเยี่ยม
ทำออกมาให้อร่อยอร่อยนะ เราไม่ได้กดดันนะแต่ว่าเราอยากกินมากเลย <laughs> อ่ะเดินรอบห้องกันเนี่ยกลับมาแล้วเรากลับมาแล้วมีอะไรให้เราช่วยไหม
เป็นกำลังใจให้หน่อย
<laughs> คือมันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วเว้ย หัวหน้าโปรเจกต์ แขนเสื้อลูกเอ้ย
อันไหนเสร็จแล้ว เนี่ย
แขนเสื้อลูกอ่ะ
อันนี้ก็เนียนนะครับผม
ถึงนิดนึงแต่ไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่าไม่มันมันไม่ได้นะแต่ว่า
skill ใหม่ของการ ถ่ายคลิปวิดีโอก็คือตำไปด้วยแล้วถ่ายไปด้วย <laughs> กล้ามขึ้นแล้ว ตำ เราตำตั้งแต่กี่โมงเจ็ดโมง
เฮ้ยมันโอเคแล้วว่ะ มันโอเค
เฮ้ยสุดยอดมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยไม่ไม่เหมือนเดิม
ละเอียดยิบ สู้ตายจ้าสู้ตายจังหวะเนี้ย มองไม่เห็นเลยเออ
อะไรเนี่ยบ้านเนี้ยน้ำพริกสองครกสามโบกฮัลโหล มีไลฟ์สดด้วย
ถ่ายวิดีโอถ่าย vlog
ไทยบล็อก
vlog vlog เก็บไว้เป็น memory ความทรงจำใดๆ
โอ้โห
<laughs> ว่าตำพริกแกงกันสามครก
ตำน้ำพริกแกงห้าครก ป๊อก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 
แม่เราทำงานบวชเถอะ
หืม
ถ้าตำขนาดนี้ไปทำงานบวชเถอะ
อ่ะรับจ็อบค่ะ
เยอะมากเออรับจ็อบค่ะทำงานบวชเนาะเออ
แกง แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อพริกแกงที่ตลาดเนาะ
<laughs> ก็ไม่ต้องตำเองอะนะ อันนี้ไว้สุดท้ายเลยค่ะ ทำอะไรต่อวะ
เฮ้ยมันดูมันดูละเอียดไหม
และอันนี้ต้องตำรวมกันถูกไหม สาวสองนี้คือตำรวมกันแล้วก็ใส่นี้
อ่า
ใช่ไหมใช่
โอเคคือแบบนี้คิดดูดิ
โชว์ให้กล้องเห็นสิ อันนี้คือ
นี่คือโอเค
ตักตักขึ้นมาให้ดู
อือหือโอเคคือแบบนี้เลยอืมแตกแตกต่างอ่ะ
และสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้ โอ้โห
แตกต่างอะไรไม่แตกต่างอืม
แม่ อื
เธอจะมาช่วยเราเหรอ
ม <laughs>
เออ
ก็คือเบิกคนที่สามที่สี่จริงๆ
มันก็จะดีเนาะ เออมันก็จะดีเลยล่ะถ้าเธอจะมาช่วยเราอีกสักคนหนึ่ง มึงประเด็นคือเราไม่ได้ใส่กะปิเลยเว้ย
เออว่ะ ยังไม่ได้ใส่กะปิด้วย
รอต้องโค้ง ข้างเดียว ข้างไม่
นะตอนนี้ก็คือเบิกครกเพิ่มแล้ว หนึ่งสอง
เฮ้ยผิวมะนาวมาเอ้
สามสี่
ไปไปไปซอยผิวมะกรูดเลย
เลี้ยวจะหมดแล้วเอ้าผิวมะกรูดเหรอ
เห็นกล้องไม่ได้เลย <laughs>
รับรู้ถึงความอร่อย รอมันเดือดก่อน ถัดมาแล้วตอนนี้ คือไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้คือเหนื่อยว่ะ มีแต่คนกดดันแอมมารู้ตัวปะ <laughs> เขายื่นกดดันแอมอยู่ข้างหน้านะ <laughs> ไม่มีใครรู้สึกตัว อุ้ย <laughs> ชุมชนคนทอดกุ้ง ฮัลโหล
ไฟมันแรงไปป่ะเมื่อกี้ ถ้าทอดเยอะอะ
น่ากินไปหมด คือฝั่งหลังห้องคือคนแน่นมาก หน้าห้องคือแทบไม่มีคน ล่าสุด โปรเจกต์โปรใจมีคนโทรศัพท์เข้ามา แก๊งคอลเซ็นเตอร์จ้า โทรมาบอกว่าเบอร์ของคุณมีการร้องเรียนเยอะมาก เดี๋ยวจะต้องโดนระงับในอีกสองชั่วโมง ไอ้เราก็เลยตอบไปว่า อ๋อ ระงับไปเลยค่ะ เพราะว่า ไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> ระงับได้เลย หนูอยากย้ายค่ายพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาน้ำตาลเพิ่มเข้าไปเพิ่มใช่ไหม
เหี้ยจะไหม <laughs> กูก็สามารถถ่ายวิดีโอไปด้วยเนาะ
เร็วไปแล้วไม่ไหว
ให้น้ำตาลละลายแบบว่า คือตอนนี้เลย
แม่เดี๋ยวมันจะไหม้นะแม่
หรือว่ารอให้น้ำตาลละลาย
น้อง โอ้โหสีน่ากลัวมาก
ไม่อ้วนกินยังไงก็ไม่อ้วน
ในกล้องก็คือสีไม่น่ากลัวมาก
ไม่เห็นกะทิไม่เห็นหมูไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่น้ำมัน อะไรอะ
<laughs>
อะไรไปอ้วนหรอ
อาหารไทยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ พวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำเมนูมามากมายนะคะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ มีกุ้งลวกเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มียำปลาดุกฟูแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ มีผัดกะเพราค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวกุ้ง
โอ้โห มันมากไม่ไหว ใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะทุกคน
แม่ลงแขกคะแนน
เฮ้ยเอาด้วยดิ
ก็คือแย่งกันอะทั้งห้องก็คือแย่งกัน
เฮ้ยน้องเหลือคนอื่นมั้งนี่ ยังมาแตงคิวยังจะตักอีกนะ อร่อยมาก
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยน้องยังอยู่แต่ตักไปเด็ด
ยังไม่แตกตักเลย
โอ้
ย
ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาน้ำก่อนขอน้ำหน่อยน้อง เยอะครับ เดี๋ยวจะไปให้ลุงแปะด้วย
ขออนุญาตทุกคนปิดคลิปในสภาพนอน ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆ ไปแล้วนะคะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ว้าว <laughs>